อาหารข้ามวันขอบคุณพระเจ้า ดีจังเลย ว้าว ไก่งวงนั่นน่ากินสุดๆ ฉันคิดว่าโรบินไม่ทันสังเกตเห็นใช่นะ ระวังบีสทำตัวดีๆสิ บีสขอไก่งวงสำหรับสองที่ อืม น่าอร่อย เดี๋ยว ไก่งวงไปไหนแล้วล่ะ บีส เธอต้องแบ่งให้เบลกินด้วยนะ แย่ที่สุด บีส ทำตัวดีๆระหว่างที่เบลไปเข้าห้องน้ำนะ เธอยังหิวอยู่หรอ เค้กน่ากินสุดๆ ไม่นะ เลอะเทอะหมดเลยอ่ะ เธอต้องแก้ไขเรื่องนี้นะบีส เย้ บีสทำอาหารสำหรับทุกคนเลย สุขสันต์วันขอบคุณพระเจ้านะทุกคน กลิ่นเหม็นพวกนี้มาจากไหนน่ะเจ้าหญิงเงือกน้อย ยี่ บีสตัวสกปรกไปหมดเลย ได้เวลาอาบน้ำแล้วนะ ดูเหมือนบีสไม่ค่อยจะอยากอาบน้ำเท่าไหร่เลย บีสหายไปไหนน่ะ เธอกำลังพยายามหนีเจ้าหญิงเงือกน้อยอยู่หรอ โอ้โอ บีส เธอต้องเข้าไปในอ่างอาบน้ำนะ ไม่เอานะ เธอทำได้ ไอเดียเจ๋ง อาบน้ำไปเล่นไปสนุกกว่าเยอะ ใครใช้ห้องน้ำนานจังเลยอ่ะ การอาบน้ำก็ไม่น่ากลัวเลยนี่นา ใช่ไหม บีส ทุกอย่างเตรียมพร้อมหมดแล้วสำหรับวันคริสต์มาส คุกกี้หายไปไหนหมด โอ้ไม่ แมลงสาบ พวกมันมาจากไหนเนี่ย มากไปนิดนึงนะ เธอว่าไหม โอ้ไม่ มีเยอะขึ้นอีก ฟังเจ้าหญิงเงือกน้อย พวกมันไม่ทำอันตราย แต่พวกมันมาจากไหนกันนะ ช่างสังเกตมากเจ้าหญิงเงือกน้อย ยี่ มันมาตามขยะพวกนี้นี่เอง ไม่ต้องห่วงบีส ปัญหามีทางแก้ ทุกอย่างดูสะอาดมากเลย คุกกี้ น่าอร่อยจัง เห็นไหมเจ้าชาย พวกมันไม่ได้น่ากลัว มันแค่หิว สุขสันต์วันคริสต์มาสนะทุกคน อันนี้คือขนมสำหรับกรุ๊ปกรุ๊ปใช่ไหมเจ้าหญิงเงือกน้อย ตู้ปลาของเขาต้องอยู่บนโต๊ะนั่นไม่ใช่หรอ โอ้ไม่ โรบินเอากรุ๊ปกรุ๊ปไปแล้ว เธอต้องช่วยเขานะ ภารกิจช่วยกรุ๊ปกรุ๊ปเริ่มต้นขึ้นแล้ว เธอต้องแนบเนียนกว่านี้นะ เหมือนสายลับเลย เจ๋ง ระวังเจ้าหญิงเงือกน้อย เร็วเข้า ตอนนี้เขาไปแล้ว เธอต้องลองวิธีอื่นแล้วล่ะ โดดเลย กลุกกลุก ไม่ เขาเป็นของเจ้าหญิงเงือกน้อยนะ นั่นคือปลาน้อยของเธอเหรอ โรบิน โอ้ โรบินแค่อยากจะให้เขามีเพื่อนเท่านั้นเอง น่ารักจัง